บางกรณี จะไปธุระข้างนอกเนาะขอให้ดูว่าเรากดแล้วมันไม่หมุนให้แตะอันนี้ลงนิดนึงเพราะบางทีเรากด อาทิตย์หนึ่ง มาทุกวันเลย มาขโมยเอา
คนเดิมคือเอาเสื้อผ้าไปเลยตะกร้าผ้า
เสื้อผ้าไม่เอาเอาแต่ตะกร้า
เอาตะกร้าไปเลย
ใช่ เราเลยไปซื้อสำรองมารุ่นรุ่นราคาถูกรูปให้ดู
แล้วก็เอาของลูกค้าไปด้วย
ใช่
ยังไม่ได้เห็นเลย
ยังใช่ไหม เป็นคนนี้เลยเป็นผู้ชายมีอายุแล้วล่ะขากระเพกหน่อยนึง
มาเอา
ใช่ครั้งแรกนี้ของของที่ร้านนี้จะมาประมาณตีสอง ก็หยิบแล้วก็ออกไปเลย
ก็คือตะกร้าที่เอาไป
แล้วก็เมื่อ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 สองสามวันนี้คือมาเอาของลูกค้าทีเดียวสองอันเลย ตอนนั้นประมาณ
คุ้นหน้าไม่ไม่คุ้นหน้าเลยใช่ไหม
ไม่คุ้นเลย
ค้ามาเขาก็จะเอาทิ้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ทุกครั้งลูกค้ามาก็จะอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะเอาผ้าออกให้ลูกค้า แต่ช่วงหลังมา แต่ว่าบางทีลูกค้าอาจจะเอาออกกันเองเขาเขาจะ
ถ้าสมมติว่ามันมาถูกจังหวะที่ว่าเอาเสื้อผ้า
ขึ้นเพราะว่าเกิด มีปัญหาเสื้อผ้าหายเราก็อยู่ลงแต่นั่งในรถ
อืม
น้องนั่ง ก็จะได้ไม่อยากทิ้งไว้นาน ใช่เพราะบางคนทิ้งข้ามคืนก็มี พอมันมาเกิดปัญหาเราก็
ชี้ให้เอาเอาตรงนี้ก็พอ ก่อเหตุตอนไหน
ครั้งแรกเลยที่ดูกล้องนะคะ ประมาณตีสอง ตีสองกว่าที่ขี่จักรยานเข้ามาแล้วจะมาจอดอยู่ข้างๆ แล้วแกจะเดินเข้ามาขโมยอยู่ตรงเนี้ย วันวันแรกหนึ่งอัน วันที่สองมาประมาณตีสี่ ก็มาเอาอีกหนึ่งวัน วันที่สามอีก ก็มาเอา ทีนี้เราก็เลยว่า เออ มันเป็นของทางร้าน เราก็เลย ไม่ไม่ไม่ได้ติดตามอะไร ก็เลยไปซื้อ ของราคาถูกเพื่อมาให้ลูกค้าสำรองลูกค้าใช้ ลูกค้าโทรไปว่าไม่มีตะกร้าใส่ เราก็เลยไปซื้อสำรองมาไว้ดูเผื่อ ไม่ได้คิดว่าเป็นขโมย คิดว่าอาจจะเอาไปแล้วอาจจะเอามาคืนอะไรอย่างเงี้ยมันล่วงเลยไปนาน
นึกว่าลูกค้า นึกว่าลูกค้ายืมไปอะไร
ใช่ค่ะ ลูกค้าเลยโทรไปว่าไม่มีตะกร้าใช้ เราก็เลยไปซื้อสำรองมาให้ตะกร้าใช้ก่อน เสร็จแล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมื่อกี้ประมาณสองทุ่มสี่สิบสามนาที เห็นลูกค้าโทรไปว่าแม่หนูเอาผ้ามาตะกร้าหนูหาย เข้าใจว่าลมมันแรงเลยบอกน้องว่าน้องลองดูแถวข้างๆดิว่าลมมันมันแรงหรือเปล่า ก็เลยไปเปิดกล้องวงจร ก็เลยเห็นคนเดิมนี่แหละ เข้ามาเอาของลูกค้าตะกร้าสีชมพูแล้วก็ตะกร้าสีขาว เอาออกไปเลย เสร็จแล้วเรามารู้ตอนนั้นประมาณสามทุ่มกว่า เราก็ขี่รถวนละไม่เห็น ก็เลยมาติดป้ายแล้วก็ พอดีน้องลูกสาวเขาก็เลยเอาเข้าไปในเพจขอนแก่นนะคะ เขาก็เลยเอาเข้าไปทำใน YouTube ให้ ก็เลยว่าเออมันเป็น เหมือนกับ เป็นกระบอกข่าวให้ลูกค้าระวังตัวด้วย แล้วก็ร้านค้าที่เปิดแบบเราเนี้ยต้องระวังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนทั้งหมดกี่ครั้งครับ ที่เขามา
ห้าครั้งค่ะ ห้าครั้งละที่คนเดิม
เว้นระยะวันไหมครับหรือว่ามาต่อเนื่องเลย
อ่าวันแรกที่ขโมยนี้มาวันละครั้ง ติดกันเลยแล้วหายไป พอหายไปเราซื้อสีเขียวกับสีดำราคาถูกมา วันหนึ่งแกขี่มาแต่แกไม่เอา แกก็ไปอีกแล้วเราก็คิดว่าเออสงสัยตะกร้าถูกแล้วคงไม่เอาละ เผอิญมาวันที่สิบเจ็ดลูกค้าที่ร้านมาซักเขาก็เลยโทรไปว่าของเขาหาย จังหวะเราไปเปิดกล้องวงจรดูย้อนหลังก็เลยเป็นคนเดิมอีก ค่ะ
คิดว่าเป็นใครเป็นคนแถวๆนี้ไหมครับหรือว่า
คิดว่าเป็นคนแถวนี้แหละเพราะว่าเสื้อผ้าเขาจะเปลี่ยนตลอดถ้าเป็นคนเร่ร่อนนี่จะใส่เสื้อผ้าเดิม แต่คนนี้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ดูดีนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามีอายุหน่อยนึงแล้วปิดหน้าปิดหมวกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน
ได้แจ้งความไหมครับ
แจ้งความแล้วค่ะลูกสาวไปแจ้งความหลายรอบตั้งแต่รอบแรกแล้ว แล้วทีนี้ก็ไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไร ก็เลยน้องก็เลยเอาไปใส่ในขอนแก่นมีด่าน
ฝากเตือน
ฝากเตือน
เตือนอ๋อ
ใช่ก็เลยขอนแก่นมีด่านเขาก็เลยเอาไปเข้า YouTube ให้ ค่ะ